สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยนะครับผมสูตร 2 ตัวรูดในงวดประจำวันที่ 5 ตุลาคม 2566 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ 4 นะครับผม สำหรับวันที่ 4 นะครับผมแอดมินก็ให้เด่นอยู่ที่ 6 กับ 7 นะครับผม สำหรับ 7 นะครับผมมา 71 นะครับผมในรอบเฉพาะกิจนะครับผม และ ก็ 74 แล้วก็ 17 นะครับผมในรอบพิเศษนะครับผม สำหรับ 6 นะครับผมมา 86 นะครับผม ในรอบปกตินะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องนะครับผมที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 5 นะครับผม มันจะให้อยู่ที่ 0 กับ 6 นะครับผม สำหรับ 0 นะครับผมจะมี 02 04 05 07 และก็ 08 สำหรับ 6 นะครับผม 61 63 64 65 และก็ 67 สำหรับเบิ้ลนะครับผมมี 00 11 22 44 และก็ 66 สำหรับ 3 ตัวนะครับผม 502 705 261 แล้วก็ 864 นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ